จุเนื้อคู่ของจุงมจะมีรอยรูปตะขาบที่ต้นแขนหนูชื่อจุ๋มพ่ออยากให้หนูเป็นผู้ชายช่วงนี้งานยุ่งไหนจะที่โรงเรียนที่บ้านอีกใครๆก็ชอบบอกว่าหนูห้าวเนี่ยเพื่อหนูไอ้แย่คนนี้เนื้อคู่พี่เอแมนไะ แต่พี่เอกไม่ชอบหนูพี่เอกค่ะสมูทตอีเบบี้เฟสโฟมโฟมยอยพี่เอกมันไม่ชอบจ๋มก็หนูเข้าไปพูดด้วยไม่ยองพูดด้วยอ่ะบอกชอบเขาแล้วเวลาไปบอกอ่ะไปบอกกับเขายังไงก็เดินเข้าไปหาแล้วก็บอกว่าพี่เอกหนูชอบพี่มองอะไรย้อยจุ๋มจุ๋มต้องเป็นผู้หญิงมากกว่านี้เฮ้ย ต้องอ่อนโยนเหมือนโฟมเหมือนสม e, ูทอีเบบี้เฟสโฟมโฟมไม่มีฟองอ่อนโยนต่อผิวหน้าจุมว่าทำไงอะ่ะจุ๋มต้องเปลี่ยนตัวเองชัดมันเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมตอนสองเนี่ยม,มันกว่านี้เยอะอย่าลืมนะครับสูทอีสูทอีสมูทอีสูทอี